สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ กับโครงการกรุงไทยชลบุรีนั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะ โครงการเนี่ยอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยค่ะ มีทั้งร้านค้าร้านสะดวกซื้อมากมาย แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกนะคะ อาทิเช่น ห้างแม็คโครค่ะ Jas Village อมตะนะคะ แล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลค่ะจากโรบินสันไลฟ์สไตล์ด้วย ใกล้ๆนี้ค่ะยังมีทั้งสถานศึกษานะคะ แล้วก็โรงพยาบาลด้วยค่ะ ส่วนสำหรับด้านในโครงการเนี่ยก็จะมีส่วนกลางนะคะ ที่เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ มีเครื่องออกกำลังกาย แล้วก็สนามเด็กเล่นเนี่ยให้ลูกบ้านได้ใช้บริการกันอีกด้วย ส่วนสำหรับตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านเลขที่ สิบเก้าทับสามสิบสี่ ทาวน์เฮาส์หนึ่งชั้นนะคะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องน้ำนะคะสำหรับด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับตัวบ้านหลังนี้นะคะ จะมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ สิบแปด ตารางวาค่ะ ซึ่งเราก็มีการต่อเติมไว้ให้เต็มพื้นที่เลยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดทำค่ะเป็นห้องรับแขก หรือว่าห้องอเนกประสงค์ต่างๆได้ หรือสำหรับท่านใดเนี่ยที่อาจจะมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะทำเป็นห้องสต็อกสินค้าก็เหมาะมากๆเลยทีเดียวค่ะ พามาชมห้องแรกกันก่อนนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเลยค่ะ คุณผู้ชม ห้องนี้เนี่ยเนยว่าเหมาะนะคะสำหรับจัดทำค่ะ อาจจะทำเป็นห้องอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าวางโต๊ะทำงานต่างๆได้เลยค่ะ ห้องถัดมานะคะ จะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านค่ะ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ซึ่งสำหรับห้องนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดทำเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกภายในบ้านได้ค่ะ วางเตียงนอนได้นะคะ ตั้งแต่ขนาด สามถึงห้า ฟุตค่ะ และยังเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะคะ อาทิเช่น ตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ ห้องสุดท้ายค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งสำหรับห้องนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะก็จัดทำนะคะ เป็นห้องนอนได้เช่นเดียวกันค่ะ วางเตียงนอนได้ถึงขนาด สามถึงห้า ฟุตเช่นเดียวกันเลย หรือว่าอาจจะดัดแปลงค่ะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆนะคะ อาทิเช่น ห้องแต่งตัวหรือว่าห้องพระได้ค่ะ และสำหรับห้องน้ำค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เรามีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการปูกระเบื้องทำหลังคาค่ะทำปล่องดูดควันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีการทำเคาน์เตอร์และซิงค์ล้างจานไว้ให้ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจะทำพื้นที่นี้นะคะ เป็นโซนพื้นที่ซักล้างเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านกรุงไทย เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรี ขับตรงไป หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสุขสามารถ ขับตรงไปอีก ห้าร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook JAssetManagement ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement และช่องทางของ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกรับชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยนะคะ ส่วนสำหรับครั้งหน้าพวกเราจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ